มันสะดวกนะผมแนะนำเดี๋ยวในที่สุดเนี่ยเราจะใช้ไลน์ในการสื่อสารกันนะฮะ เพราะว่าไลน์เนี่ยมันสะดวกเพราะว่าบางท่านเนี่ยคนเฒ่าคนแก่คนที่อยู่บ้านนอกหรือว่าท่านที่อยู่บ้านนอกเนี่ยไม่ได้เข้าคอมพิวเตอร์อย่าง Facebook เนี่ยก็ใช้สามารถใช้มือถือเนี่ยเชื่อมไลน์ได้ นะไลน์สามารถจะติดต่อได้ถึงขั้นนั้นก็ระดับหนึ่งอ่ะพี่เซนครับ นะครับ
ค่ะตอนนี้คุณโด่งเขาว่า ไลน์เนี่ยดีอย่างอะโทรศัพท์ ถ้ามีไลน์ชื่อพี่ชื่อคุณโด่งอย่างนี้นะโทรศัพท์ฟรีทั่วโลกเลยค่ะ
อ่าใช่ครับใช่แล้วก็เชื่อมได้ทั่วโลกครับผม
ชมได้ทั่วโลก
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตครับถึงแค่นี้หนึ่งครับคุณผู้ชมทีนี้มีใครมีคำถามไหมครับนี่ขณะนี้ผมพูดไปเกือบชั่วโมง
ค่ะ มี มีค่ะมี จะคำถามจาก
ครับเดี๋ยวนะครับ
คุณสุดหล่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอรวบรวมคำถามเดี๋ยวผมไปเอาน้ำแป๊บนึงครับน้ำหมด
ค่ะ อองมีมีคำถามส่งมาอีกไหมคะออง จากคนสุดหล่อแล้วมีมีใครอีกไหมคะ เดี๋ยวนะคะ
อะไรนะครับผมอ่ะ
คำถามจากคนจากคนสุดหล่อเขาถามมาว่า
ได้ครับ
ครั้งต่อไปขอให้คุณโด่งพูดเรื่องคนไทยในต่างประเทศตอนนี้ พวกเขายืนฝั่งไหนบ้าง หมายถึงคนเสื้อแดงนะครับ มีคำถาม
ครับ คนไทยต่างประเทศนะฮะ
ค่ะ
ทำไมนะฮะ
พวกเขายืนฝั่งไหนบ้าง ที่เป็นเสื้อแดงนะ
อ๋อ ผม เออถามอย่างนี้มันมันยังไงครับเสื้อแดงนั้นมันมีฝั่งไหนบ้างแปลว่าอะไรฮะมันมี มีกี่แบบไอ้ฝั่งที่ว่านี่อะไรบ้างพี่เตือนพอเข้าใจไหมเข้าใจคำถามไหม
ก็ พี่พี่พี่พอเข้าใจค่ะเพราะว่า แรกๆเนี่ยแดงเราอบอุ่นมากค่ะแดงหนึ่งเดียวจริงๆ พอมา
อ่าครับ
ยุคราชประสงค์แล้วก็มาถึงบัดนี้ แดง
ครับ
แตกแยกกันเยอะค่ะ แตกแยกกันเยอะเพราะฉะนั้นเขาก็อยากรู้ว่าเด็กเพราะคุณโด่งคุยกับหลายประเทศเนี่ยอยากรู้ว่า เอ่อในในต่างประเทศเนี่ยตอนเนี้ย พวกพวกเสื้อแดงเนี่ยเขายืนฝั่งไหนกันบ้าง
อ้าวก็หมายถึงว่าอาจจะพูดถึงว่าเป็นเป็นฝั่งที่อาจจะมีนโยบายมีเป้าหมายว่าโอเคโค่นล้มว่าอย่างนั้นนะฮะ ผมพูดแค่นี้นะกลุ่มนี้ใช่ไหมครับพี่เงิน
ค่ะ ค่ะ
อ่ากลุ่มโค่นล้มนะฮะอ่ากลุ่มทักษิณ ไม่เอาการเมืองใช่ไหมกลุ่มที่ฝ่ายที่ว่าเนี่ยนะ
ค่ะ ก้าวหน้า
หรือจะมีฝ่ายไหนฝ่ายไหนฝ่ายไหนเนี่ยผมถามคำเดียวว่า คุณเอาปฏิวัติประเทศไทยไหม กลุ่มไหนก็แล้วแต่ ถูกไหมฮะอันนี้คือเป้าหมายร่วมคือยุทธศาสตร์ร่วมเหมือนกันหมด คุณเอาทักษิณไม่เอาทักษิณคุณจะโค่นล้มแล้วแต่สุดท้ายผมพูดคำว่าปฏิวัติเนี่ยซึ่งเสรีไทยในประกาศตรงนี้ เป็นนโยบายตั้งแต่แรก นะครับซึ่งเป็นนโยบายที่เหมาะสำหรับทุกกลุ่ม ผมต้องวิจารณ์นิดนึงว่าบางกลุ่มเนี่ยอาจจะคิดว่าแนวทางของตัวเองต้องอย่างนี้เท่านั้น เอ่อแล้วไม่แชร์กันเลย คือแชร์เนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าระบอบวันนี้เราเดินหน้าไปนะ เราจะเอาความคิดตัวเองตั้งแล้วบอกประเทศไทยต้องเป็นอย่างนั้นผมต้องบอกว่ามันไม่เป็นประชาธิปไตย นะครับ คือใช่ฮะคุณต้องการแบบนั้นแล้วถามกลุ่มอื่นไหมหรือคุณจะแยกประเทศไม่รู้ มันไม่ได้ฮะ มันไม่ชนะนะครับถ้าเอาแค่กลุ่มเดียว นะครับเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราเป็นประชาธิปไตยจริงนะการปฏิวัติเนี่ยเป็นเป้าหมายที่พอเหมาะ คือหมายความว่าปฏิวัติคือแปลว่าเปลี่ยนแปลงสังคมไทยเปลี่ยนโครงสร้างทั้งใหม่หมด การปฏิวัติไม่ใช่การโค่นล้มนะครับคนละเรื่องกัน ปฏิวัติคือการเปลี่ยนแปลง สังคมเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจ การเมือง เปลี่ยนใหม่หมดนะฮะคือรื้อบ้านทั้งหลังทำใหม่ นะไม่ใช่การเปลี่ยนประตู เพราะฉะนั้นถ้าว่าปฏิวัติคุณก็ต้องแชร์สังคมกับผู้อื่นด้วยนะครับเมื่อทำการปฏิวัติสำเร็จ เราถึงจะมายกมือกันครับ ว่าจะเอายังไงกับประเทศไทย ไม่ใช่ว่าต้องเอาแนวคุณแนวใครถ้าวันนี้ยังคิดว่าแนวฉันจะไม่ร่วมกับคุณ เอาละครับจบข่าวคุณมาเลิกคิดเรื่องการปฏิวัติ นะครับ คุณอยากขึ้นไปบนยอดเขาแต่คุณบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ขึ้นบันไดอ่ะฉันฉัน จะไม่เอาบันไดอ่ะ แล้วคุณจะขึ้นไปถึงยอดเขาได้ไง วันนี้ผมไม่ชอบแนวความคิดที่แบบว่านปชฉันไม่เอา คือถ้าดูผมนะพี่เจมนะผมเองก็ไม่ได้เห็นด้วยกับนปชมาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ
แต่ถามว่าวันนี้นปชเนี่ยเขาร่วมทางกับเราเนี่ยเราจะไปเชียงใหม่อะผมยกตัวอย่างนี้นะฮะนปชเนี่ยก็รู้แล้วว่าเขาอาจจะไปแค่นครสวรรค์ นะครับเราก็เลยไม่ขึ้นรถงั้นเหรอครับพี่เจมครับ คืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็พาเราเดินไปได้ตอนนี้เราถึงนครสวรรค์แล้วก็ยังดีถ้าเราเดินมาป่านนี้ถึงไหนอะนะเราก็มาลงนครสวรรค์อ่าพอนครสวรรค์เขาเลี้ยวออกพิษณุโลก เราก็ไม่ไปครับเราจะไปเชียงใหม่ เราก็ลงแค่นั้นเอง นะครับแล้วตอนนี้หลายคนก็บอกเอ้ยดีไทยไม่เอา ไม่เอาแล้วคุณเอาอะไร ผมถามว่าคุณมี คือวันนี้มันไม่มีดีที่สุด ในโลกครับ นะครับมันมีดีที่สุดเท่าที่เรามีครับ คุณเอาไม่เอาอ่ะ นะครับไม่เอาแล้วคุณจะทำอย่างคุณมีแนวไหนไหมคุณมีอะไรให้เลือก ไม่มีใช่ไหม
ว่าคุณโด่งไงล่ะ
นะฮะคือไม่มีก็นี่มันดีที่คุณเกาะไปก่อนนะ
คุณโด่งไงล่ะ <laughs> ก็คุณ ก็คุณโด่งไงล่ะ พี่นี่เบื่อไปแล้วอะหน้าเก่าๆนักการเมือง <laughs> เบื่อเลยพี่ไม่เอาแล้ว
ผมให้คุณเกาะได้เหรอครับ ผมมีพลังอำนาจนะครับ ผมมีอะไรบ้างพี่เซมผมมีให้คุณเกาะเหรอครับผมก็ต้องเกาะเขาเหมือนกัน นะครับ
มันเลยบอกว่าโอ้โหพูดถึงการเมืองแล้วพี่พี่คิดว่าเอ้ยคนส่วนใดก็อยู่ในประเทศเรื่องราวก็เกิดขึ้นในประเทศที่ตั้งก็อยู่ขึ้นในประเทศ และในประเทศเวลานี้เรายับเยินฝ่ายเราอ่ะแล้วแถมก็ถูก สกัดหมดนิ่งนิ่งขยับไม่ได้
คือหลายคนบอกว่าผม ผมเอายังไงตัวผมเนี่ยผมบอกว่าผมแน่นอนล่ะผมต้องการปฏิวัติประเทศให้มันเป็นยุติธรรมแต่ประเทศเราจะเป็นประชาธิปไตยแบบไหนเนี่ย นะครับเราต้องโหวตกันผมเองก็ยินดีรับฟังความคิดเห็นประชาชนทั้งประเทศไม่ใช่เอาแต่เราแล้วเราไปบังคับเขาไอ้อย่างนี้มันเผด็จการนะครับ นะครับแล้วเราบอกเอาแบบนี้เนี่ยก็คือฟาสซิสต์นะครับ ก็คือกลุ่มหนึ่งจะเอาแบบนี้แล้วบังคับทั้งประเทศให้เอาตามที่ตัวเองต้องการอันนี้ผมถือว่าไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะฉะนั้น ขั้นแรกของเราวันนี้คือมุ่งสู่การเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์ ถูกไหมฮะผมเชื่อว่าทุกกลุ่มเห็นด้วย นะครับส่วนจะมีใครยังไงอะไรยังไงมันก็ต้องถามกันทุกคนนะครับ นะครับนั่นคือหลังจาก หลังจากการปฏิวัติเสร็จสิ้นแล้วเราก็ค่อยว่ากันนะครับ
ก็ถ้าพูดปฏิวัติเสร็จสิ้นแล้วเราจะเชื่อนักการเมืองได้เหรอคะ มันมีเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วค่ะ
อ่ะเรื่องการเมืองนะครับเรานี่มันก็ไม่ไม่ค่อยเรานี่ก็ไม่ค่อยแยกแยะนะครับชอบพกสันดานมาดมันโทษโทษโทษใจสันดานมันมันแรงไปขอโทษนะ
ค่ะ
เรามักจะพกวัฒนธรรมอำมาตย์เนี่ยที่เราคุ้นเคย คือเราไม่ค่อยแยกแยะถ้าประชาธิปไตยเขาแยกแยะนะครับนักการเมืองก็ต้องแยกแยะในพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็มีนักการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยนักการเมืองที่มีอุดมการณ์และนักการเมืองที่ไม่มีอุดมการณ์ นะครับมันมีหมด ในพรรคไม่งั้นไม่งั้นคุณฟันธงว่านักการเมืองคุณไม่เอาเลยอันนี้คุณจะปฏิวัติไม่ได้ เหมาเจ๋อตุงนะครับผมยกตัวอย่างผมไปดูแล้วผมผมยึดถือหลักการนี้มาโดยตลอดก็คือ แม้กระทั่งคนลอบสังหารเขานะครับ เขายังดึงมาเป็นพวกเลย เหมาบอกว่า เราต้องการมิตรมากที่สุด เราต้องการศัตรูน้อยที่สุด นะครับ เราสงวนจุดต่างแสวงจุดร่วม เพื่อเราจะได้ปฏิวัติประเทศ ได้ เราปฏิวัติประเทศไม่ได้หรอกครับเพียงคนร้อยคนสองร้อยคนนะ คือคิดให้มันเป็นรูปธรรมหน่อยนะครับว่ามันจริงได้ไหมแบบนั้นนะ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อะไรที่ไม่ชอบเราเขี่ยเขี่ยเขี่ยนะอะไรดีเราเก็บไว้ละเอียดนิดนึงละเอียดนิดนึง นะครับนักการเมืองก็ไม่ใช่ว่าชั่วทุกคน
ไม่สู้ก่อนค่ะ
อ่ะแล้วสถานการณ์นี้ผมเล่าให้ฟังว่า สถานการณ์นี้มันพิสูจน์หมดแล้วนะครับ นักการเมืองมีสองประเภทนะครับคือนักการเมืองที่ทำการเมืองเป็นงานอาชีพ นะผมเคยพูดเรื่องงานอาสากับงานอาชีพ
ค่ะ
งานอาสาเนี่ยนะครับคือมาทำ เพื่ออุดมการณ์นะคนไม่มีอุดมการณ์ทำงานอาสาไม่ได้นะพี่ นะครับ ส่วนคนหาเงินเนี่ยก็ทำงานอาชีพ หาผลประโยชน์ให้ตัวเองเนี่ยทำงานอาชีพแต่ถ้าทำงานอาสานี่คือทำให้คนอื่นอาสา นักการเมืองเนี่ยครับเป็นอาชีพเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นอาชีพแต่เป็นงานอาสา แต่ในบ้านเราเนี่ยกลายเป็นนักการเมืองที่มีทั้ง นักการเมืองอาสาและนักการเมืองอาชีพและส่วนใหญ่เป็นนักการเมืองอาชีพผมเลย นะครับ
ค่ะ
สถานการณ์ที่จะเลือกว่าเขาเป็นนักการเมืองอาสาหรือนักการเมืองอาชีพเนี่ยมันได้เกิดขึ้นแล้ว นะครับ นักการเมืองอาชีพวันนี้ มอบตัวหมดแล้วครับ เพื่อรอการเลือกตั้งจริงไหม
ค่ะ
วันนั้นคอสอชอประกาศถูกไหมครับให้คุณไปรายงานตัวแล้วก็ไม่ทำอะไรคุณอ่ะ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
คุณคุณก็ต้องไปรายงานตัวดิ ถ้าคุณมีอุดมการณ์คุณไม่ไปหรอกครับเพราะว่าคุณพูดไว้ใช่ไหมอ่ะว่าทรัฐประหารเจอกันไม่ใช่เหรอ ถูกไหมนี่คือคนมีอุดมการณ์ครับ
ใช่
สถานการณ์มันแยกคนออกมาแล้วคุณไม่เห็นเหรอ เห็นไหมฮะ คนรายงานตัวคือคนไม่มีอุดมการณ์ถูกไหมผมพูดถูกไหม
มันอยู่อยู่ที่บนเวที
ถูกไหมฮะ กับคำพูดคุณบอกถูกต้องนะ
อยู่อยู่ อยู่ที่บนเวทีพูดยังไงท้าทายเขายังไงค่ะเนี่ย
วันนี้ ใช่ เออใช่ถ้าคุณมีอุดมการณ์คุณยืนตายก็ไม่ยอมมอบตัว
ใช่คำพูดของคนน่ะ
นี่คืออุดมการณ์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแยกออกมาแล้ววันนี้นะครับ ไอ้คนที่ไม่มอบตัววันนี้เนี่ยที่ยืนอยู่วันนี้คุณเชื่อเถอะว่าเขามีอุดมการณ์ครับไม่งั้นเขาจะมาลำบากทำไมครับคุณจารุพงศ์มีเงินอยู่ในเมืองไทยเป็นร้อยล้านเนี่ยเขาทิ้งมาทำไมครับ คิดเองเป็นไหมมองแค่นี้ไม่เห็นเลยฮะ คือถ้าเขาเป็นนักอาชีพเนี่ยเขาไม่เขาไม่ทิ้งออกมาหรอกครับ คุณจักรภพเป็นแขเนี่ยเขาเขาทิ้งอะไรมาเท่าไหร่ในเขาอยู่เมืองไทยเขามีอะไรเท่าไหร่ต้นทุนเขาเท่าไหร่เนี่ย เขาอยู่เมืองไทยไม่ดีอ่ะพี่ผมถามดิ แค่ถ้าเขาไม่มีอุดมการณ์ เขามอบตัวดีกว่าคุณคุณจารุพงศ์จะออกมาทำไม คุณ อ่าดรสุนัยจะออกมาทำไม นะแล้วก็ท่าน ใช้องค์อาจารย์ผมเลยคนนี้ <laughs> อยู่
จันจันจรันนะ
ฝรั่งเศส
จรัน
ท่านท่านจรัญออกมาทำไม ที่เหล่านี้มีเงินทั้งนั้นแหละครับอยู่เมืองไทยอ่ะรวยกว่าคุณทั้งนั้นอ่ะ นะมีลูกมีเมียไหมมีครอบครัวใหญ่กว่าผมผมไม่คนไม่มีอะไรว่าไม่ได้ นะครับ แต่เขามีครอบครัวมีลูกมีเต้าอ่ะเนี่ยคุณยังมองเขาไม่ออกอีกเหรอ นะ คุณก็ดูเอาแล้วกันแล้วที่บอกว่าทักษิณสนับสนุนเนี่ยผมบอกว่าผมยืนยัน แล้วก็ขอโทษนะคนที่ไม่รู้เนี่ยคืออันนี้ถ้าผมไม่รู้ผมบอกไม่รู้ แต่อันเนี้ยอันเนี้ยผมเห็นผมอยู่กับมันผมอยู่กับเหตุการณ์ เพราะนั้นผมเพราะนั้นไม่ต้องมาเถียงผมเลยนะครับเพราะผมไม่ได้เดาเหมือนคนอื่น คนอื่นเดาทั้งนั้นน่ะทักษิณหนุน เสรีไทยอะไรเนี่ย ผมไม่อยากเล่านะฮะเหตุการณ์นะครับเพราะฉะนั้นเอาว่า เอาว่าผมไม่ได้เดาคนอื่นเดาเพราะนั้นคุณเชื่อใครก็แล้วแต่ เพราะนั้นเสรีไทยวันนี้ไม่ได้ยืนอยู่ภายใต้เงาของทักษิณ ทั้งหมดคนที่มาวันนี้ก็วังเวงกันมันเหลือไม่กี่คน ออกมาก็อ้าวตายแล้วเหลือแค่นี้เองนะ แล้วที่เหลือออกมาแล้วก็กลับไปมอบตัวอีกตั้งเยอะเอาความลับเราไปเผยอีก นะฮะวุ่นวายกันไปใหญ่จนสุดท้ายเหลือกรองสุดท้ายเนี่ยเหลือแค่นี้ นะเหลือแค่นี้แล้วเราก็หยุดไหม
น้อยมากเลยนะคุณโด เหลือ
เหลือแค่นี้หยุดไหม
เหลือน้อยมากเลยนะคะน้อยมากเลย
อ่าเหลือเหลือแค่นี้เหลือแค่นี้หยุดไหมกลับไปมอบตัวกันไหมไม่ฮะ เห็นไหมยังเดินหน้าต่อคดีก็หนักขึ้นหนักขึ้น
ใช่
เขาทำทำไม นะทำทำไม ถ้าคุณบอกว่าเขาไม่มีการผมบอกคุณก็คุณก็คิดเอาเองอ่ะที่ผมเล่าให้ฟังเป็นอย่างนี้ ดูไม่ออกนะคือสถานการณ์มันกรองคนแล้วครับวันนี้นะครับนปชก็ถึงนครสวรรค์เรียบร้อยเขาก็หยุดแค่นั้นก็ไปได้ไม่ได้แล้ว นะครับ
อ๋อ จบ
เราก็ไม่ต้องไปว่าเขานะครับเพราะวันหน้าวันหลังเราอาจจะร่วมกันอีก ใครจะรู้ฮะจริงไหมสถานการณ์เปลี่ยนไปเราจะต้องมีพรรคพวกเข้ามาเพิ่มอีกเยอะอนาคต
ก็ อ้าวแล้วคุณโด่งคะที่จะไปทำรัฐบาลร่วมกันเนี่ย มันมันยังไงเนี่ยมันเรื่องจริงหรือเปล่าว่าคุณตู่คุณเต้นจะต้องไปเข้า
ก็มี ครับก็เห็นคุณวีระยืนยันออกมาแล้วนะครับว่าจะไม่เข้าร่วม
เนี่ยคะ
สภาปฏิรูป ก็ <coughs> ก็ไม่รู้สิฮะเพราะว่าเพราะว่าในรัฐธรรมนูญที่เขาเขียนเนี่ยมันก็มันก็ไม่ให้โอกาสอยู่แล้วนะครับเพราะเขาเขาเขียนว่ามันจะไม่เกี่ยวข้องกับคนที่เคยอยู่ในพรรคการเมืองสามปีอะนะฮะ คนนักการเมืองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยว่างั้นเขาก็จะเอานักวิชาการทหาร นะครับเท่านั้นนะครับฟาสซิสต์เต็มรูปแบบเลยแหละทำลายพรรคการเมืองทุกพรรค
ฮะ แล้วก็ปตทก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นสามทหารแล้วนะคุณโด่ง <laughs> พูด
ก็บอกให้คิดตามมาทำ
พูดไป พูดไปแล้วมาแล้วห้อยเลย
แต่ถ้าบอกว่าปตทของทักษิณเนี่ยผมก็บอกว่าเอ้า นะหลายคนก็มาหลังไมค์กับผมบอกโอ้นี่เห็นไหมเนี่ยโอ้โหทักหุ้นเนี่ยเดี๋ยวคสชจะยึดแล้วจะมาบริหารเองแล้วผมบอกอ้าวงั้นก็เราจะใช้น้ำมันถูกแล้วดิใช่ไหมอ่ะ
สามทหาร
ถ้างั้นน่ะครับ นะฮะ
นึกได้เลยสมัยสมุย
จะจัดการใหม่ให้ประเทศไทยคุ้มนะอ้าวงั้นก็ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยก็แสดงว่าน้ำมันต้องถูกลงแล้วทำไมมันไม่ถูกอ่ะ นะยังไม่มีวี่แววจะถูกเลยนะฮะแหมมาใหม่ๆผู้บอกจะนู่นจะนี่สุดท้ายก็ไปเจอเขาเลยจริงๆ
อืม
<laughs> ทำไม่ได้ ถอยกลับมาเหมือนเดิม
คุณโด่งว่า
หลายคน
เสร็จไหมบ้านเราเนี่ยปีนี้เสร็จไหมปีหน้าเสร็จไหมเรียบร้อยไหม
ครับ ไอ้เรื่อง ปีหน้าผมว่าจะเริ่มกระบวนการต่อสู้เป็นรูปธรรมไม่รู้นะ เอาว่าอย่างนี้ดีกว่าเรื่องครับ คือมันจะชัดขึ้นชัดขึ้นเรื่อยๆถ้าเราไม่ถอยนะ คือถ้า ไอ้ผมมันไม่ถอยอยู่แล้วนะผมก็จะเดินให้มันสุดนั่นแหละไม่รู้จะจะสุดแค่ไหนไม่รู้ใครจะเดินตามมันมาเท่าไหร่มันจะเหลือกันกี่คนก็ไม่รู้ ก็จะเดินไปเรื่อยๆทุกคนครับ แล้วก็จะดูว่าถึงตรงนั้นแล้วมันจะเป็นยังไงถ้าพี่น้องเดินตามกันมาไม่ยอมไม่ถอยนะฮะ แล้วก็อย่าไปคือบางทีระแวงกันมากจนทำอะไรไม่ได้มันก็ไม่ใช่ก็ต้องดูด้วยว่าแต่ละอันแต่ละอันนะมันเสี่ยงไหมมันจริงๆจังๆกลัวมากเกินไปก็ทำงานไม่ได้ อย่าไปกลัวมาก ก็ต้องเสี่ยงเหมือนกันนะไม่มีอะไรได้มาคือฟรีครับ
เสี่ยงสิคุณโด่ง
แล้วหลายคนมองจะได้ประชาธิปไตยอย่างสบายๆนอนอยู่บ้านไม่เสี่ยงไม่อะไร
พวกที่สู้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 ที่พี่รู้จักอ่ะพี่
ขอโทษนะ ซื้อ ซื้อบะหมี่เกี๊ยวต้องออกไปตากแดดเลยนะ
<laughs>
ประชาธิปไตยคุณจะเอาประชาธิปไตยคือคุณจะไม่ลงทุนเลยเหรอ
ไม่
ถามจริง
พี่มานั่งเป็นทุกข์อะไรคุณโด่งที่พี่รู้จักคนน่ะเยอะพวกนักสู้ทั้งนั้นพวกการว่าตอนนี้บอกพี่เอชเอ็มครับขยับไม่ได้เลย แล้วรีบพูดเลยรีบพูดเลย
ไม่เป็นไรเราไม่ว่านะก็ใครพร้อมแค่ไหนก็ตามนั้นนะครับตามนั้น
เป็นห่วงเป็นห่วง
บังคับไม่ได้
นึกสภาพแล้วโอ้โหเว้ยเฮ้ย